มาดูข้อนี้ ข้อนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ กฎ อนุรักษ์ โมเมนตัมเชิงมุมเนาะ เชิงมุมนะคะ กฎอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุมว่ายังไงแล้วจำได้ไหม ในหยวนกฎอนุรักษ์ <laughs> หยวนทำแบบ ใครอยากจะบอกแบบอธิบายกฎอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุมไหมคะ เขากล่าวว่ายังไงแล้ว เขาบอกว่า เหมือนตัวอย่างเหมือนนักบัลเล่ใช่ไหมนักบัลเล่เนี่ยเขากางแขนเขาจะมีความเร็วเป็นค่าหนึ่งพอหุบแขนโมเมนต์ความเฉื่อยก็เปลี่ยนไป ความเร็วก็เปลี่ยนแต่ว่าถ้าเรานำ โมเมนต์ความเฉื่อย ไม่ใช่โมเมนต์เขาเรียกอะไรถ้าเรานำโมเมนต์ความเฉื่อยกับความเร็วของในสองกรณีที่หุบแขนกับอ้าแขนเนี่ยมาคูณกันมันจะเท่ากันเนาะก็คือ กรณีที่ L 1จะต้องเท่ากับ L 2ก็คือ I 1โอเมก้า1เท่ากับ I 2โอเมก้า2เนาะนี่คือกฎอนุรักษ์โมเมนต์ความเฉื่อยนะคะ กฎอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุมเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะข้อความนี้เนี่ยเขาบอกว่าชายคนหนึ่งยืนอยู่บนแป้นที่หมุนได้คล่องและมีแกนหมุนอยู่ในแนวดิ่ง คือเราอาจจะวาดรูปก็ได้นะคะ ชายคนหนึ่ง จึ๊บ อยู่บนแป้นนะคะ เห็นรูปไหม น่าเกลียดมากเลยนะ อ่านต่อไปนะคะเขาบอกว่า โดยมือทั้งสองข้างของชายคนนี้ถือดัมเบลที่มีมวลเท่ากันเอาไว้ ดัมเบลที่มีมวลเท่ากัน นะคะ เมื่อทดลองหมุนตัวพบว่าเขา พบว่าขณะที่กางแขนทั้งสองข้างอัตราเร็วเชิงมุมหรือโอเมก้า1มีเป็นโอเมก้า1เนาะโมเมนต์ความเฉื่อยเป็น I 1แล้วก็พลังงานจลน์เป็น E 1นะคะอันนี้คือมี โอเมก้า1 I 1แล้วก็ EK ใช่ไหม E 1เฉยๆเนาะ พลังงานจลน์นะคะเป็น E 1ธรรมดาเนาะ และมีโมเมนตัมเชิงมุมเป็น L1 นะคะ ต่อมา แต่เมื่อหุบแขนประโยคนี้หุบแขนแล้วนะ หุบแขนเข้าลำตัวเขาจะมีโอเมก้าเป็นโอเมก้า2โมเมนต์ความเฉื่อยเป็น I 2พลังงานจลน์เป็น E ห้อย2แล้วก็โมเมนต์ความเฉื่อยเป็น L ห้อย2คืออันใหม่เนี่ยเราก็วาดคนใหม่นะคะ หุบแขนแล้วนะ นี่ดัมเบลอยู่ตรงนี้นะคะ หุบแขนแล้วมีโอเมก้าอันใหม่2 L 2 E 2แล้วก็L 2เนาะ I 2 L 2นะคะ เขาบอกจากสถานการณ์เนี่ยจงพิจารณาว่าการกางแขน อะไรนะจากสถานการณ์ จากการกางแขนไปหุบแขนจงพิจารณาโมเมนต์ความเฉื่อยอัตราเร็วเชิงมุมพลังงานจลน์แล้วก็โมเมนตัมเชิงมุม มุยหลับแล้วเหรอคะก๊อกก๊อกก๊อก มาดูซิ โมเมนต์ความเฉื่อย ในกรณีที่1กับกรณีที่2เพิ่มขึ้นจาก1ไป2เนี่ยโมเมนต์ความเฉื่อยควรจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเอ่ย ลดลงเพราะอะไรเอ่ย ลดลงใช่ไหมเราบอกว่าลดลงเพราะอะไรคะ I เพราะว่ารัศมีใช่ไหม I 1เนี่ยมันมีรัศมีแบบใหญ่มากๆเลยเนาะเป็น R นะคะ I นี้เป็น R เล็กเนาะให้มันเป็น R เล็กนะคะ R เล็กคือเป็นลูกของเป็นอะไรนะ R เล็กอาตี ไม่ใช่ ไม่เข้าใจ โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นเพราะว่ามันแปรผันเขียนอย่างนี้ก็ได้เนาะ R1 เนี่ยมันแปรผันตรงกับ I 1แปรผันตรงกับ R1 เนาะอันนี้ก็แปรผัน I 2แปรผันตรงกับ R อ๋อนี่ R เล็กนะ R เล็กนะคะซึ่งมันส่งผลให้ I 1มากกว่าหรือน้อยกว่า I 2เลยI 1มากกว่าเนาะมากกว่า I 2นะคะเพราะว่ามันลดลงใช่ไหม ต่อมา อัตราเร็วเชิงมุม อัตราเร็วเชิงมุมเป็นไงคะ
ลดลง
เพราะอะไร จริงหรือเปล่า ลดลงจริงไหม
ไม่เพิ่มขึ้น
อันนี้คือไม่แน่ใจนะ แมนบอกว่าลดลง
ไม่เพิ่มขึ้น
เปลี่ยนใจแล้วว่าเพิ่มขึ้น คนอื่นล่ะคะว่าไง
ผมเดาก่อนว่า
เพราะอะไร เดาโดยใช้เหตุผลอะไร
ไอ้นี่ ตัวนี้มันเร็วกว่า
ก็คือ ตามกฎ L1
ตามกฎมือขวา
เท่ากับ L2 ใช่ไหมอันนี้ I1
ไม่เกี่ยว
I2 อันนี้มันมากใช่ไหม I1 นี้มาก แล้ว I 2นี้มันน้อยถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่าโอเมก้า1กับโอเมก้า2ถ้าเราต้องการให้สองข้างนี้เท่ากัน อันนี้มากแล้วอันนี้ควรจะ ใช่ไหม อันนี้ควรจะน้อย อันนี้น้อยแล้ว อันนี้ควรจะมากเนาะ นั่นคือเหตุผล ฉะนั้น โอเมก้าก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ โอเมก้า1กับโอเมก้า2ใช้ใส่เครื่องหมายอะไรดีคะ
ตัว L คืออะไร
น้อยเนาะ ตัว L คืออะไร
โมเมนตัมเชิงมุม
โมเมนตัมเชิงมุม
ตามเลย
ใช่ โมเมนตัมเชิงมุมนะคะ โมเมนตัมเชิงมุม ไหนโปเต้กับอีฟยังอยู่กับครูไหมคะเนี่ย ทำอะไรอ่ะ โอเค ทีนี้พลังงานจลน์ก่อนจะไปโมเมนตัมเชิงมุม พลังงานจลน์ เป็นไงคะพลังงานจลน์
เท่ากันหยอกหยอกครับหยอก
พลังงานจลน์ดูที่สูตรก่อนพลังงานจลน์ของการหมุน I โอเมก้ากำลังสอง ถามว่ามันขึ้นอยู่กับ I แล้วก็ขึ้นอยู่กับโอเมก้าทั้งสองค่าเลยถูกไหม อันนึง I อันนึงโอเมก้า I เนี่ยลดลงแต่โอเมก้าเพิ่มขึ้น แล้วมันควรจะเป็นไปตามตัวแปรไหน
เท่ากัน
ดูดีๆ มันควรตามโอเมก้าถูกไหม ไม่ใช่ W เนี่ยมันคล้ายเลย เพราะว่าโอเมก้ามันกำลังสอง ถ้าโอเมก้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ เพราะว่ามันกำลังสองนะคะ เราก็เขียนได้อย่างเงี้ย EK เนี่ยแปรผันตรงกับโอเมก้านะคะ ก็คือมันโอเมก้ามันเพิ่มอันนี้ก็จะเพิ่มด้วยเนาะ เพิ่มขึ้น แล้ว E 1มากกว่าหรือน้อยกว่า E 2หรือเท่ากับ น้อยกว่าเนาะ เขียนเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ โมเมนตัมเชิงมุมล่ะ
เท่ากัน
เท่ากันเพราะอะไร ถ้าเราแบบไปคิดในห้อง
กฎการอนุรักษ์โมเมนตัม
เพราะว่ามันเป็นไปตามกฎอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุมเนาะ กฎอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุมนะคะ มันก็จะเท่ากัน E 1เท่ากับ E 2เนาะ คือรูปนี้อ่ะ ถ้าเราเจอการอ้าแขนแล้วหุบแขน ให้คิดถึงกฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะคะ เนาะ โอเคนะ